ก็สมมติวันนี้นะก็จะมาเล่น เกม Minecraft นะคะกับใน กับจอยนะคะก็โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะก็อันดับแรก ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปลอง เล่นแบบโคโรนา เอ้ยไม่เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดเหมือนเดิม EP 2 ผมได้เล่นไปแล้ว2วันซึ่งผมเจอเหล็กแล้วทุกคน ใช่เหล็กแบบไหนเหล็ก แบบทำอุปกรณ์ครบเซตหมดแล้วนะ คนมันเทพแบบนะน้องๆ แป๊บหนึ่ง โอเคมาละ วิว หวัดดี หวัดดี ชาวเคซีน้ำสีเขียวปะ โอเคแม่งประกอบเสร็จนะก็ โอเคไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย